ฝนแรงแล้วลูก มาอยู่ริมหาด มาเติมออกซิเจน ให้กับร่างกาย แต่ก็ยังใส่แมสอยู่ตลอด นี่ตามลูกชายมา เล่นน้ำขณะที่วันนี้ฝนตกนะคะ ริมหาด อากาศดีๆ ฮะ ลูกเจออะไรคะ ลูกเจออะไรมาคะ
หนูนี่ไงหอยมันอยู่ตรงโน้น
โชว์ให้ดูหน่อย
หนูมาให้มันดูได้น้ำก็เลยหยิบมันหาย
ไหนไหนไหนเอาหอยมาโชว์ให้แม่หน่อย
โอ้
ไหนหอยอยู่ไหน
โอ้
ไปไหนอะ สกายเดินไปไหนครับลูก ไปข้างบนได้ไหมอะ ฝนมาเยอะแล้วครับ ดูบรรยากาศ ร้านอาหารพี่ปาน อากาศดีมาก ทะเลเงียบ คนแทบไม่มี มีอยู่2โต๊ะ ไหนลองดูลูกชายวิ่งเอาอะไรมาให้
มันอยู่ในน้ำอ่ะ
เอาอะไรมาให้ครับ เก็บหอยเยอะเลยเหรอ
ดูสิมันทำไมไม่มีสองอันนะ
ขอดูหน่อย
นี่ทำไมมันมีสองอันนะ ทำไมไม่มีสองอัน
โอ้มันยังมีตัวอยู่เลยอ่ะ เราปล่อยมันลงไปนะครับ
ไม่ ไม่หนู โอ้นี่หาย นี่หายอีกแล้ว โอ้นี่หายอีกแล้ว โอ้ นี่หายอีก
ความสมบูรณ์ของชายหาด อยู่กับลูกชาย
นี่หายอีกไหม
ลูกชายก็ไม่กินข้าว เก็บแต่หอย ฝนมาแล้วนะคะ ไหนมันอยู่ โอ้ ไหนดูที่มือหน่อยดิ
นี่
แม่ขอดูที่มือชายหน่อย เต็มมือเลยนั่นน่ะ
ทำไมมันมี 1 2 3 4
ไม่กี่อันน่ะไหนนับสิ 4 อัน
5
5ได้ไงอ่ะ 4 อัน
หนูหาอีก โอ้เนี่ย
โอ้ อันนี้มันเป็น อ๋อ นี่มันแตกไปแล้ว อันนี้หอยแตก มันตายหมดแล้วหอย เปลือกมันแตก ลูกไปถึงไหนอะคะ
นี่ค่ะอีกอันนึง
นี่เรามาทะเลหน้าบ้านเรานะครับ พ่อก็กำลังสนุกกับการ ทำ กาแฟยามเช้า ตอนนี้อากาศดีมากเลย เพราะว่าไม่มีแดด เด็กๆก็ได้เล่นทรายกันสบาย หาดทรายหน้าบ้าน เมื่อคืนเรามารอบนึง แต่ว่า น้ำทะเลมันขึ้น ก็เลยไม่ได้เล่นน้ำกัน เด็กๆก็เสียใจเล็กน้อย อันนี้ก็จะมองเห็นบ้านของเราด้วยนะคะ ด้านหลัง จะเห็นบรรยากาศรอบๆ สวยมากเลย ตอนนี้อากาศดี แล้วคนก็มาเที่ยวได้น้อย เกิดอะไรขึ้นกับเด็กๆ เราไปดูกัน เกิดอะไรขึ้นคะ
ขอหน่อย
ขออะไร
ขออะไรก็ได้เอาปูไปเลย
ขออะไร
ขอเสื้อแม่หน่อย ขอร้อง หนูมองไม่เห็นเลย
ยืนขึ้นมา เอาตัวยืนขึ้นมา เอาหมวกหล่นเลย บอกให้เอาตัวยืนขึ้นมาไง ปะโถ
การ์ดเห็นอะไรนี่ปูหมดเลยนะรู้ไหม
เกดเป็นแบบเนี้ย เกดไม่เชื่อฟังแม่เนี่ยเป็นแบบเนี้ย เห็นไหม ไอ้กายนี่
ไม่เอา
น้องก็เอาตามเลยเนี่ย ไม่เล่นด้วยละ
หนูไม่ชอบดูเลย
สกายไปไหนอะคะ วันนี้สกายมาทำอะไรครับ บอกทุกๆคนเลย
ทำไมอ่ะ
ทุกคน
โอ๊ยเจ็บ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนก่อนเร็ว ทุกคนกายมาทำอะไรครับ
มาหาใครอ่ะ
มาหาหอยปลาฉุยที่ไหนครับ หาหอยที่ไหนครับลูก เดินหนีแม่ไปเลย แม่ชี้ ไม่ใช่สิ
ดูนู่นดูแม่นู่น ไหนยิ้มดิไหนยิ้มดิแม่ดู
ไหนไม่เห็นหน้ายิ้มเลย
ไหนกายแม่อยู่ไหน อีกทีนึง
เอา ขยะ ขยะแรงพุบ
กายจับไว้นะ
เหมือนพายเลยหมดเลย
อีกทีนึงพร้อมไป
แรงอันนี้อ่ะอีกที
ไม่ได้แล้ว ขอข้าวมาทำ
เอาอีก
ไม่มีหรอกขอข้าว
พอแล้ว
แม่ขยับหน่อย แม่ขยับหน่อย ขยับหน่อย
โอ้ย
ไม่เอาแล้ว
ทำไงลูกทำไง เอาใช้มือบังคับเลยคะ <laughs> ทำไมต่างกันล่ะเอาใหม่เอาใหม่ โอ้มันมีไฟด้วยนะครับ เอาเข้าไปอีกด้านหน้าด้านหน้า เต็งด้านหน้าก่อนโยกไปข้างหน้า นั่นเขาเรียกถอยหลังแล้ว
มันหมุนแล้วไง
ฮะ
มันหมุน
มันหมุนเหรอ
ใช่ไหมแม่มันหมุน
ใช่มันหมุนได้แล้วไงอีก เดินหน้ามา จับมันเดินหน้าเลยครับกดไปข้างหน้าสิลูก หนูกดไปข้างหน้าที่มือหนูอะ
ไม่น่าเหรอ
เออที่มือตัวเองอะครับ กดบังคับไปข้างหน้า
เออพร้อมกันแบงหน้าแบงดันแบงหน้าดันไปข้างหน้าบ้างเจ๊สอนมันดันไปข้างหน้ามั้งสิเอาไปข้างหลังเกี่ยวเลยข้างหน้า ข้างหน้ามั้งสิถอยชนแล้วอ่ะดันไปข้างหน้าเออนั่นแหละพร้อมกันนี่พร้อมกันอ่ะถอยไหลถอยหลังอันนี้หมุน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 ข้างเดียวมันก็หมุนที่ลูก ดันไปข้างหน้าข้างหน้า สองข้างพร้อมกันเอาเธอมาสอน
ดันงี้ดันมาข้างหน้าพร้อมกันเลยครับ
ถอยหลังนะอ่ะเอามันออกมันออกเอามันออกมาก่อน ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังก่อน
กายอย่าให้มันพังนะเอามันดูนะมันจะแพง เอาพ่อ
ให้แม่ดู
ว้าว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 
มันตาบอดเพราะอะไรอ่ะ
หนูคิดถึงแม่หนูจะนอนกับแม่ไหม
ไหนยิ้มหวานนะ
หนูรักขึ้นโอ๊ย อ่ะพี่กระตาลงแล้วอย่าพาหนูลงแล้ว โอ้โห
สกายอยู่ไหนเนี่ยกลัวไปแล้ว
พ่อคนเดียว
อ่ะพ่อมา
เนี่ยเหรอเสียงยีราฟ
สกายอีกหน่อย
กายมานี่เกตหลบกายมานี่เร็ว
เนี่ยเหรอเสียงยีราฟ
กายมา
กัดเอาให้พ่อ
กายมานี่
อ่ะไปหาพ่อ
อ่ะกายมากายมาหาพ่อกาย
ให้กัด
ยัง
มาจับพ่อ
ไปก่อนกัดยังไม่ได้เลย
ไม่ได้จับเลย
ให้กัดก่อน
ไม่เอา
จับกับพ่อ
เนี่ยเหรอ
กายมา
อ่ะ
อ่ะกายมานี่
ให้พ่อจับ
เนี่ยเหรอเสียงยีราฟ
เกตหลบสิ
อ๋อ มันกลัวอีกตัวนึง
จับพ่อดิ
ไปดูตัวอื่นเดี๋ยวเกส
จับพ่อไม่กลัวอะไร
เดี๋ยวนี้มันน่ากลัว
ไปดูตัวอื่นก็ได้เดี๋ยวมันหมด
กินต้นอะไรกันถามจริง โอ้โห น้ำลายมึง
อ่ะไปเร็วกันเบลเกตไป ไปกับพ่อหมดแล้ว
อุ้ย
โอ้โหสะบัดเลย ระวังโดนตาลูก
พ่อเป็นอะไรไหมอะ
ไม่เป็นหรอก จับป่ะ
เขามองหันหน้ามาดิ
ไม่มีใบไม้ให้มันกิน
เดี๋ยวมันดึงนะ
อ่ะหมดแล้ว อ่ะหันมาถ่ายรูปมา
รูปหน้ามันได้ปะ
อุ้มลูกมา
อุ้ยเจ็บ